ชิ้นสามลูกนะ ชิมนะครับ นี่คือเกาเหลาเนื้อตุ๋นเซเว่นนะครับ น้ำซุปมันยังไม่ค่อย มันยังไม่ค่อยเป็นน้ำตกเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกชิ้นก็เป็นเนื้อที่อร่อยดีนะครับ ต่อไปจะมาชิมเนื้อตุ๋นนะครับ ชิมแล้วนะครับ อืม มันไม่ได้ตุ๋นจนนิ่มอะครับ มันแบบว่ามีความเป็นเนื้อ ถ้วยนี้ราคา สามสิบห้าบาทนะครับ มันจะมีความเด้งๆของเอ็นเนื้อครับ นี่ ส่วนลูกชิ้นก็อร่อยดีนะ เดี๋ยวชิมอีกแบบหนึ่ง มี เอ๊ะ เหรอ คนละแบบ อ๋อไม่ เขาอุ่นแล้วมันแบบระเบิดตู้ม มันคือลูกชิ้น <laughs> โอเคครับ แต่มันก็ไม่แพงนะ สามสิบห้าบาทเอง นี่ หาซื้อได้นะครับ ก็ได้อร่อยอยู่นะ หอม มันหอมอันนี้ดีอะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นเกาเหลาสักเท่าไหร่ โอเคครับ สวัสดีครับ